บวกอย่างเงี้ย เห็นไหม มันฟ้องอะไรครับ selector เอามา operate กับ numeric ไม่ได้ นี่ไง ถ้าอย่างนี้ดี ทันไหมครับ เห็นไหม ไม่ได้ ผมสร้าง num สองเท่ากับ เช็คนี่ก่อนครับ ตัวใหญ่ตัวเล็ก เช็คก่อน add add อะไรก่อนนะครับจำไม่ได้ว่าตัวใหญ่ตัวเล็ก เช็ค เล็กตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็ก อืมตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กครับ ตัวเล็ก เอ ที อาร์ เอ ที อาร์ integer ผมเขียนผิด นี่ไงครับ num สองใช่ไหมนี่ครับเป็น integer นี่ครับใช้ฟังก์ชันนี้ convert กลับ ให้เป็น integer ทันไหมครับ ทันไหม
ไม่ทัน
สังเกตไหมครับข้างบนเนี้ย ผมให้เป็นอะไร character ใช่ไหม แล้วผมเอานำหนึ่งเป็นสอง แล้วผมเอามาบวกกันเกิดอะไรขึ้นครับ error นะครับทีนี้ผมอยากเอา string ที่เป็น เลขสองเอามาบวกกับนำหนึ่งให้ได้ นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าการ convert ครับ ให้กลับมาเป็น integer ทีนี้ผมก็สามารถที่จะเอา num หนึ่งมาบวก integer นะครับ string num สองเนี่ย ผม convert ให้เป็นนะครับ integer แล้ว มันก็เลยบวกกันได้ นี่ครับ เห็นไหมสังเกตไหมนี่ครับ สังเกตไหม มันเป็น string เป็น character ผมทำการ convert สร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่ convert ผมก็สามารถที่จะเอามาทำการบวกลบคูณหารได้ ฟังก์ชันนี้ก็เรียกว่าฟังก์ชัน convert นะครับ จาก character ไปเป็นนะครับ integer หรือ numeric ทันไหมครับ
แต่ว่ากรณีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือต้องเป็นอ่าคือตอนนี้ character อะเราให้เป็นเลขสองอ่าตอนมี quotation mark ก็เข้าใจว่าว่าคือเหมือนกับเป็นรูปอะนะคะ เป็นเป็นเป็น character แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวอักษรมันก็คือไม่ได้ถูกไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
คือ convert ยังไงก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ เข้าใจอย่างนี้ดีแล้วครับ คือผมกลัวอย่างเดียวว่า ถ้าภาษาที่มันเอา string หรือ character มาบวกลบคูณหารกับ numeric ได้เนี่ย มันจะผิดมันจะไม่ดีครับ ถ้าอย่างนี้ภาษา R ดีครับทันไหมครับ แสดงให้เห็นว่านะครับ เวลาคุณไปใช้งานจริงเนี่ย คุณต้องดูด้วยว่ามันเป็น numeric หรือ character นะครับ ถ้าเป็น character เนี่ยจำไว้เลยว่า R เนี่ย R เนี่ยมัน sensitive มาก มันไม่ยอมจะให้ character มาทำการบวกลบคูณหารกับ numeric นะครับ อย่างนี้ดี อย่างนี้ดี แต่ถ้าบางภาษาเนี่ยมันยอมปล่อย ยอมปล่อยให้เอา character ที่เป็นสองเนี่ยมาบวกกับสองได้ อย่างนั้นไม่ดี อย่างนั้นไม่ดี เพราะงานเราเรากำหนดเลยว่าสองตัวนี้คือ character สองตัวนั้นคือ numeric นะครับ เอาไปใช้ใช้งานต่างกัน ถ้าเกิดมันเอามาทำการบวกลบคูณหารได้เนี่ย คุณไปสร้างกระสวยอวกาศหล่นแน่นอนนะครับ ผมเลยโชว์ให้ดูว่า ถ้าคุณทำงานเจอในลักษณะนี้นะครับ R นี่มันไม่ยอม ไม่ยอมจะทำยังไง ก็คือเขาเรียกตรงนี้ว่าการ convert ครับ convert ผม sharp เอาไว้นะทันไหมครับทันไหม
ทันค่ะอาจารย์ ทีนี้มีคำถามใน chat box นะคะอาจารย์มีว่า
อืม
integer กับ numeric ต่างกันยังไงคะ
numeric นี่ครอบคลุมทุกอย่างทุกอย่าง แต่ integer ไม่มีทศนิยม
จำนวนเต็มเนาะ
ใช่ใช่ครับ ไม่มีทศนิยม
อาจารย์คะนำนำหนึ่งนี่แทนอะไรอะคะ
num หนึ่งไหนครับ นี่
แถวแถวตรงใต้คำว่า result หนึ่งจุดหกอะค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ num หนึ่งนี่แทนค่าสองครับ
จริงๆมันเป็น
เอาสองเก็บไว้ใน num หนึ่งครับ ตอนนี้ num หนึ่งเป็นชนิดอะไรครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ที่ถามผมเมื่อกี้
อ๋อไม่อ่าพี่อันอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมคะว่า ทำมันคืออะไรใช่ไหมคะตรงตรงนี้มันเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
คือจะเขียนนำหนึ่งหรือนำ
คือการการสร้างตัวแปร ผมสร้างตัวแปรชื่อ
ค่ะ
num หนึ่ง
อ๋อมันมันคือแทนตัวแปร
num หนึ่งมีค่าเท่ากับสองพูดง่ายๆ
ใช่ไหมคะ
num หนึ่งตัวนี้ก็คือกล่อง ผมเอาค่าสองไปใส่ไว้ในกล่อง
อ่าฮะ
num หนึ่งกล่อง num หนึ่งเป็นชนิดที่เป็น numeric นึกภาพไหมครับ
นำหนึ่งคือ numeric คือหมายถึงว่าจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ให้มองภาพตรงนี้ก่อนว่าว่าตัวแปรคืออะไร
แล้วชื่อก็เป็น
ตัวแปรในทางคอมพิวเตอร์นะครับก็คือการสร้างกล่อง เอาไว้รับค่า นะครับเช่นผมบอกว่าส่งค่าสองเข้าไปอย่างนี้เฉยๆไม่มีกล่อง นะครับแล้วผมก็ส่งสองเข้าไปอีกตัวหนึ่งผมถามว่า คอมมันคือตัวเลขศูนย์กับหนึ่ง คอมมันจะทำตามขั้นตอนทีละบรรทัด มันจะมองว่าสองตัวแรกกับสองตัวที่สองเนี่ยเป็นสองคนละตัวกัน เพราะมันจะวางเอาไว้ในในในเขาเรียกอะไร memory หรือแรมคุณเนี่ย ผมพูดคำว่าแรมเนี่ยคุณอาจจะเข้าใจนะใช่ไหมไอ้แท่งยาวๆอ่ะ หน่วยความจำอ่ะ ในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันไปวางไว้ในหน่วยความจำหน่วยความจำก็เหมือนเป็นตาราง นึกภาพไหมตาราง Excel มองภาพออกไหม มองภาพไหมครับ คอลัมน์ A row หนึ่งคอลัมน์ B row หนึ่งคอลัมน์ C row หนึ่งนึกภาพไหมครับ นึกภาพไหม ผมเอาสองตัวแรกไปวางไว้ นะครับในคอลัมน์ A row หนึ่ง เวลามันส่งเข้าไป มันก็มองว่านี่คือสองสองคนละที่เป็นสองคนละตัวแล้วผมก็ส่งสองอันนี้ อีกตัวหนึ่งเข้าไป ในคอลัมน์ C row สองเนี่ย มันก็มองว่าเป็นคนละสอง แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณจะไปใช้สองตัวไหน อาจจะเป็นสองของอีกโปรแกรมหนึ่งกับสองของอีกโปรแกรมหนึ่ง คอมมันไม่รู้ไม่เหมือนเรา เพราะฉะนั้น เขาเลยสร้างหลักการขึ้นมาว่าให้สร้างตัวแปรเอาไว้ซะ ว่า num หนึ่งนี่เก็บค่าสองตัวแรก num สองเก็บค่าสองตัวที่สอง สองตัวแรก num หนึ่งเก็บไว้ที่ตำแหน่งอะไร คอลัมน์ที่ A row หนึ่ง ของ Excel นะมองภาพเป็น Excel เป็นตาราง แล้ว num สองเนี่ยเก็บค่าสองตรงตำแหน่งไหน ตรงตำแหน่งที่ C row สอง ทีนี้เราก็รู้เลยว่า เราอยากได้สองที่ตำแหน่ง C row สองเราก็อ้างถึงตัวแปรชื่ออะไร num สอง เราอยากได้ตัวแปรสองที่ตำแหน่งของ A นะครับ row หนึ่งเราก็อ้างชื่อตัวแปรที่เรากำหนดไว้ก็คือ num หนึ่ง นี่ฮะเหตุและผลทำไมถึงสร้างตัวแปรขึ้นมา เพราะเพราะไอ้คอมพิวเตอร์มันไม่รู้ว่านะครับ ค่าที่ส่งเข้าไปเนี่ย คือค่าของโปรแกรมอะไร สมมุติมีโปรแกรมทำงานอยู่สามตัว โปรแกรม A ส่งค่าสองเข้าไป โปรแกรม B ส่งค่าสองเหมือนกัน โปรแกรม C ส่งค่าสองเหมือนกัน แต่ถ้าไม่สร้างตัวแปรขึ้นมา เราก็ไม่รู้ว่า นะครับสองตัวนี้คือของโปรแกรม A โปรแกรม B หรือโปรแกรม C นี่คือทำไมต้องสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ตัวแปรทำงานยังไงคล้ายๆกับกล่อง สร้างกล่องขึ้นมาคือ num หนึ่งเนี่ย num หนึ่งขึ้นมา แล้วผมก็ใส่ค่าเลขสองเข้าไป เพราะฉะนั้นในกล่อง num หนึ่งตัวนี้มีค่าอะไรอยู่ในกล่องครับ ค่าอะไร ค่าสองอยู่ในกล่อง ทันไหมครับ ท่านที่ถามผมเมื่อกี้ ทันไหมครับ
อ๋อก็ก็คือว่า num หนึ่งเนี่ยจะมีค่าอะไรก็แล้วแต่แล้วก็
อ่า ใช่
num สองก็จะเป็นเป็นค่าอะไรก็แล้วแต่ก็คือเป็นค่าแต่ละค่า
อ่า ใช่ อ่า ผมจะเปลี่ยนให้ดูนะแบบหนึ่งผมเปลี่ยนใหม่ เป็นยี่สิบสาม ไหมเปลี่ยนไหม
อ๋อเข้าเข้าใจแล้วค่ะก็คือค่าแต่ละค่าถูกต้องไหมคะ
มันคือกล่อง ใช่ ใช่ มันคือกล่อง เอาตอนแรกเอาสองไปใส่ใช่ไหม ในกล่องนั้นมีสอง ทีนี้ผมเปลี่ยนว่าเอากล่องนำหนึ่งใส่ยี่สิบสามเข้าไป มันก็จะกลายเป็นยี่สิบสาม ทันไหมครับ
อ๋อเข้าเข้าใจแล้วค่ะ
อ่า เข้าใจคำว่าตัวแปรนะ
ใช่
อาจารย์คะ
อย่าเอาคณิตศาสตร์มาจับนะ
เรียนถาม ค่ะอาจารย์คะ
คณิตศาสตร์ อ่า ครับ
ค่ะคือโปรแกรม R เนี่ยก็คือเวลาที่จะใช้อ่ะคือเราต้องเขียนชุดคำสั่งอันนี้เพื่อรันเองใช่ไหมคะไม่ไม่มีรูปแบบฟังก์ชันอื่นให้ใช้ใช่ไหมคะ
อ่า แล้วแต่งานครับ แล้วแต่งาน ว่า คุณไปใช้นะครับ คุณไปใช้ อ่า เขาเรียกแพ็กเกจ มันมีเป็น เป็นหมื่นเป็นแสนแพ็กเกจ คุณก็ไปดูว่าจะใช้แพ็กเกจตัวไหนกับงานคุณ คุณต้องไปดูว่ามันมีไหม มันมีไหม เช่น ผมทำทาง Machine Learning เนี่ย มีแพ็กเกจทาง Machine Learning ให้ เช่น ทำสมการเชิงเส้นอย่างนี้ ทำกราฟอย่างนี้ มันก็จะมีแพ็กเกจให้ เราไม่ต้องมาเขียนเอง แต่ทีนี้วิธีการจะเอามาใช้เนี่ย คุณต้องรู้ว่า